สวัสดีครับผู้บ่าวผู้สาวผู้เฒ่าคนแก่เด็กน้อย วันนี้อ้ายริช พากิน พาเที่ยว พามาเที่ยว ภูผาฝ้ายครับผม ติดตามการเดินทางอ้ายริช พากิน พาเที่ยว ไปเที่ยวด้วยกันครับ อันนี้ทางขึ้นด้านหน้านะครับ ขึ้นง่ายมากสะดวกสบาย แนะนำให้ขึ้นด้านหน้านะครับ ด้านหลังจะลำบากนิดนึง ด้านหน้าจะเป็นบันไดเดินสะดวกครับผม ถ้าชอบ adventure ก็ต้องด้านหลัง เข้าตรงซอยตรงวัดนะฮะ ด้านหลัง แต่ด้านหน้าจะติดถนนใหญ่เลยนะครับ ทางไปภูป่าเปาะ หนองหิน สวนป่าหินงาม เดี๋ยวนี้จะแนะนำให้รู้จักไกด์นำทางครับผมชื่ออะไรครับ
ครับผม ชื่อสฤษเดชสิงหาเนตรวัฒน์ครับ
อ๋อ มีเบอร์โทรติดต่อไหมฮะ
0867236350 ครับ
โอเคครับผม
ครับผม ครับ
เดี๋ยวจะแนะนำเพื่อนร่วมทางทริปในทริปนี้ครับประมาณ 4-5 คนครับผม
สวัสดีครับโอ้คนเดิมครับ
ครับผม สวัสดีครับ อันนี้พี่น้อยใช่ไหมครับอ๋อพี่น้อยสัมภากร
ค่ะ
อันนี้ครูบุ๋มนะครับ
สวัสดีค่ะบุ๋มค่ะ
แล้วอีกคนท้ายมาเข้ากล้องเลยท้าย อันนี้เพื่อนท้ายครับผม เดี๋ยวติดตามการเดินทางรีบไปกินพาเที่ยวได้ครับ ผาฝ้าย
ครับผมภูผาฝ้ายครับผม
ครับผม ความสูงจากพื้นดินถึงยอด
840 เมตรจากระดับน้ำทะเลครับ
เราจะใช้เวลาในการเดินทางประมาณ
เส้นทางที่เดินนี่ประมาณ800 เมตรครับ ไปถึงยอดเขาครับ
ครับผม
ชมวิว360 องศาครับ ก็เป็นภูเขา ช่วงแรกนี่จะเป็นภูเขา หินทรายแล้วก็สูงขึ้นไปหน่อยก็จะเป็นภูเขาหินปูนครับ ก็จะแนะนำให้นักท่องเที่ยวนั้น มีถุงมือด้วยนะครับเพราะว่า หินจะแหลมนะครับผม ด้านบนก็จะมีพวกลิงนะครับ มีลิงด้วย
ฟอสซิลครับ
ชวนได้
ฟอสซิลหอยครับ
แถวนี้ใช่หมดแล้ว ก็พอๆกัน
ไม่อยากจะโชว์
ซ่อมโซโลอยู่นั่นน่ะ
ตรงนี้เป็นบริเวณไผ่รอด
ปีนได้ 500
นี่บัลลังก์เจ้าหญิง
มีบันไดด้วยไหมคะ
นี่ครับ
อ๋อมีบันได
บางจุดก็ไม่มี
อันนี้บัลลังก์เจ้าชายนะครับ
ใช้กบ
ไกด์ครับช้าลงนิดนึงนะครับ ขอเก็บบรรยากาศแป๊บหนึ่งนะครับไกด์ครับ
1 2ไม่เพื่อนไม้ อะไร
บัลลังก์เจ้าชายครับผม
จับลายแบบอะไร
ตอนนี้เจ้าชายต้องปัดหมากอะไรก็ไม่รู้มาติดหลังจากถ่ายรูป เสร็จเรียบร้อยเราก็จะปีนบันไดครับผม บันไดไม้อย่างนี้เลย โอ้โห ชันประมาณ45 องศาป่ะ ต้นจันหอมยักษ์
อ่ะถือว่าที่ โอ้โหสวยสวย
กล้วยไม้ให้เราดู โอ้โห ดูครับดู เพื่อนๆ โอ้โห ดูฮะ ฝั่งนี้ก็เขาฮะฝั่งซ้ายก็เขา ขวาก็เขา โอ้โหไกด์นำทางครับผม นู่นจุด สุดยอด โบกมือหน่อยครับ <laughs> นี่
เนี่ยเราดูพี่ฤทธิ์นั่งเนี่ย
ภูผาฝ้ายครับผม กลางคืนจะเปิดไฟครับผม
เราเล่น เราเดินยังไง
เดินอย่างกิโลนึงเราเดินอยู่40 นาที
แต่นี่เราใช้เวลาไปเท่าไหร่
นั่งลง
อ๋อใช่ใช่ใช่
ตรงกลางเลยเสื้อขาวสวย
ผมรูปโปรไฟล์แล้ววันนี้ เปลี่ยนท่า เปลี่ยนท่าเยอะๆยกมือสูงใช่โย
สบายกันไหมเนี่ย ที่หนึ่งที่เขาไปถ่าย
ผาบ่องนะครับ
ผาบ่องครับ
อ๋อที่ถ่ายทำร้าน
ว่าอาจารย์ของอาจารย์ภูมิศาสตร์อะเขาบอกว่าลึกมากแต่ยังไม่เคยไป
ไอ้หนังองค์บาก
ใหญ่ใหญ่มากเลยครับเขาวันใหญ่ที่สุดในโลก
ชื่อ อ้ายริช พากิน พาเที่ยวนะครับ
You swore that we would never be apart. You only telling lies. Even though you said you wanna go, it's hard to say goodbye. It's over now.
อ้ายริช พากิน พาเที่ยวขอจบทริปการท่องเที่ยวภูผาฝ้ายไว้แค่นี้ก่อนนะครับทริปหน้าอ้ายริชจะพาไปเที่ยวที่ไหนติดตามการเดินทางของอ้ายริช พากิน พาเที่ยวได้ครับ ขอบคุณครับ